بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
وما ثقتنا وتوفيقنا إلا بالله. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. يا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. وقال آخر وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. صدق الله العظيم. กับท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับอูซีกุม วะอียาบิตักวัลลอฮ์ ขอถือโอกาส เตือนท่าน และเตือนตัวเองให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทราบกันนี้ว่าความยำเกรงนั้น เป็นหัวใจสำคัญของการศรัทธา ผู้ใดก็ตามที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เขายังไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง พี่น้องครับ เมื่อวาน เกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดเกิดขึ้น ทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ของคนไทยทั้งประเทศ ไปจนกระทั่งชาวต่างประเทศ ก็รู้สึกเศร้าโศกเสียใจเหมือนกัน คือเหตุการณ์ที่ ชายคนหนึ่งอดีตตำรวจ เข้าไปสังหาร ศูนย์เด็กเล็ก นะครับจนกระทั่ง ล้มตายกันกว่า30คน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น และสร้างความเศร้าสลดให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก ถ้าไม่นึกถึงหะดีษรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บทหนึ่งที่ท่านได้กล่าวไว้ ถึงเรื่องสัญญาณของวันกิยามะห์ ผมขอนำมาเป็นบางส่วน ที่นบีกล่าวไว้ ประการแรก ท่านกล่าวบอกว่าตัซฮารุลฟิตัน ก็คือความวุ่นวายจะเกิดขึ้น อย่างมากมายจนกระทั่งแยกไม่ออก ว่าที่ไหนบ้าง นับไม่ถ้วนว่าเกิดขึ้นกี่ครั้งกี่หนต่อวัน คือความวุ่นวาย ปัจจุบันนี้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง ไม่มีใครปฏิเสธ ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในทุกทั่วทุกมุมโลก ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น การแต่งแย่งชิงดีที่เกิดขึ้น อันที่สองท่านนบีกล่าวบอกว่า ยักซุรุอัลฮารอจ คำว่าฮารอจนั้นจะเกิดขึ้นมากเป็นเท่าทวีคูณ ซอฮาบะห์ถามบอกว่าวะมัลฮารอจยารอซูลุลลอฮ์ ฮารอจคืออะไร รอซูล เพิ่งกล่าวบอกฮุวัลกอตุลกะซีดท่านนบีกล่าวตอบบอกว่าคือการฆ่ากันอย่างมากมาย ถึงขนาดที่ว่า คนที่ไปฆ่าเขา ก็ไม่รู้ว่าฆ่าเขาเพราะอะไร คนถูกฆ่า ก็ไม่รู้ว่าถูกฆ่าเพราะอะไร มันเป็นการฆ่าที่ไม่มีเหตุผล ฆ่าอย่างเหมือนกับเหวี่ยงแห แล้วก็ใน 2-3 ปีมานี้ในเมืองไทยเกิดขึ้น 2-3 ครั้งด้วยกัน เป็นการฆ่ากันโดยที่ว่าเมามัน โดยไม่มีเหตุผล ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกัน แต่ต้องการอยากจะฆ่า คนที่ตายไปแล้ว ก็งงเหมือนกัน ว่าเราถูกฆ่าเพราะอะไร นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นอาลามะ สัญญาณบ่งบอกให้รู้วันกิยามะห์นั้นมันใกล้เข้ามาแล้ว พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับสังคมมนุษย์ อิสลามเรียกว่าความขาดทุน ความขาดทุนในอิสลามนั้น ไม่ได้หมายถึงความขาดทุนเรื่องการประกอบอาชีพหรือการลงทุน แต่หมายถึงความขาดทุนที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า มันเป็นความขาดทุนที่เป็นความอัปยศที่สุดที่เกิดขึ้น ซึ่งบุคคลที่พบกับสิ่งเหล่านี้ ย่อมเป็นบุคคลที่ไม่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกวันนี้สังคมมนุษย์นั้น ขาดจริยธรรม ขาดการสอนถึงวินัยการใช้ชีวิต ทุกคนต่างใช้ชีวิตโดยถือว่าตนมีอิสระเสรีภาพทำอะไรก็ได้ จะไปกระทบกับใครก็ไม่เป็นไร จนกระทั่งเกิดเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นมากมาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอายะหนึ่งในซูเราะห์อัลซุมร ที่บอกว่า กุลอินนัลคอซิรีนัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมวะอะห์ลีฮิมยอมัลกิยามะห์ มุฮัมมัดจงกล่าวเถิด ว่าบุคคลที่ขาดทุนคือบุคคลที่ขาดทุน ด้วยกับตัวเองทำตัวเอง วะอะห์ลีฮิม แล้วก็พลอยทำให้ครอบครัวขาดทุนไปด้วย ยอมัลกิยามะห์ที่ไหนครับวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นคำว่าขาดทุนในอิสลามนั้นไม่ได้แปลว่าการลงทุนทำการค้าแล้วก็ขาดทุน แต่แปลว่าการขาดทุนเพราะเนื่องจากว่าใช้ชีวิตไม่ตรงตามที่อิสลามได้วางเอาไว้ วันกิยามะห์ พบกับความขาดทุน และไม่ขาดทุนตัวเองยังพาพวกพ้องขาดทุนไปด้วย อัลลาซาลิกะฮุวัลคุซานุลมุบีน พึงรู้เถิดว่านี่แหละคือความขาดทุนอย่างแท้จริงในอิสลาม พี่น้องครับ ความขาดทุนในอิสลามนั้น หมายความถึงว่าเราใช้ชีวิต อย่างมีอิสระเสรีภาพ ผมได้เคยข่าวหลายครั้งแล้วว่าเราต่างกับบรรดามาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ไม่ต้องตอบัตตนต่ออัลเลาะห์ เพราะพวกเขาไม่มีความผิด แต่มนุษย์จำเป็นต้องตอบัตตนต่ออัลเลาะห์เพราะเนื่องจากมนุษย์นั้น มีความผิดในทุกโอกาสและทุกเมื่อ เป็นความผิดที่เกิดขึ้นทั้งที่ตั้งใจและก็ไม่ได้ตั้งใจ ท่านน้องครับ ฉะนั้นความขาดทุนที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากมนุษย์นั้น ไม่รู้สึกตัวเอง ไม่สำนึกตนเองต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่ อิสลามได้วางไว้ อีกอายะห์นึงในซูเราะห์อัชชูราอัลเลาะห์กล่าวว่าวะกอลัลลซีนะอามานูอินนัลคอซิรีนะ อัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมวะอะห์ลีฮิมคล้ายๆกันเลย นะครับอัลเลาะห์กล่าวบอกว่าวะกอลัลลซีนะอามานูบรรดาผู้ที่ศรัทธานั้นจะกล่าวว่าอินนัลคอซิรีนะ ผู้ที่ขาดทุนนั้น อัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมคือผู้ที่ขาดทุนด้วยตัวเอง ไม่มีใครทำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นั้น ใครทำครับ ทำตัวเขาเอง แล้วก็มีบอกว่าสาเหตุก็คือว่ายาเสพติด เสพยาเสพติดจนกระทั่ง ไม่เป็นคน ไม่รู้จักว่าจะแยกแยะระหว่างผิดหรือว่าถูก ด้วยเหตุนี้แหละครับอิสลามจึงห้าม เสพยาเสพติด จึงมีกฎข้อหนึ่งบอกว่าถ้าหากว่าเสพ น้อยไม่เมาไม่มึน นะครับถ้าหากว่าเสพมากแล้วมึน เสพน้อยไม่มึนเสพน้อยก็ห้ามด้วย เหมือนสุรา แต่หากว่าเราดื่มมากแล้วเมา ดื่มน้อยก็ห้ามด้วย เพราะนั้นมันห้ามทุกกรณี จะใช้มากใช้น้อย ห้ามหมดในอิสลามได้วางเอาไว้ นะครับ เสร็จแล้วใครรับผิดชอบแล้วครับจากเหตุการณ์นั้น ผู้รับผิดชอบก็ตายไปแล้ว ทั้งครอบครัว เข้าไปฆ่าลูกฆ่าภรรยาที่บ้านด้วยจนกระทั่งไม่เหลือ ไม่มีใครรับผิดชอบ นะครับ ใครยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือบ้าง ก็คอยดูเอานะครับอัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้อีหม่านนั้นกล่าวว่าอินนัลคอซิรินัลลซีนะคอซิรุอันฟุซะฮุม บรรดาผู้ขาดทุนนั้นคือผู้ที่ขาดทุนด้วยตัวเอง ไม่มีใครทำ วะอะห์ลีฮิมแล้วก็พาครอบครัวไปด้วยขาดทุนด้วย ยอมัลกิยามะวันกิยามะ อะลาอินนัลซอลิมีนฟีอาซาบินมุกีม คนอย่างนี้อัลลอฮ์บอกว่าหมายถึงคนซอเลม จะพบกับการลงโทษอย่างแน่นอนในวันกิยามะ ครับน้องครับ นี่คือสิ่งที่อิสลามได้วางเป็นระเบียบเอาไว้เป็นกฎระเบียบเอาไว้ เพราะนั้นใครที่แหกกฎอันนี้ไป และปฏิบัติก็เท่ากับเขานั้น กำลังเป็นผู้ที่ขาดทุนในอิสลามอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวบอกว่าท่านรอซูลนั้นได้กล่าวตอนหนึ่งบอกว่ามันตอละบัดดุนยาฮาลาลัน ใครก็ตาม ที่แสวงหาประกอบอาชีพบนดุนยานี้ ฮาลาลันด้วยสิ่งที่ฮาลาล อนุญาตทำได้ นะครับ อิสติอาฟาฟันนะครับแสวงหาอย่างเป็นบุคคลที่สงบเสงี่ยม คนที่ทำมาหากินอย่างสงบเสงี่ยม ไม่ริดรอนใคร นะครับถึงจะ ลำบากบ้างสบายบ้าง ก็ไม่ได้เคยอดควรให้ใครฟัง อันนี้มัสอะละ ว่าวะซายันอะลาอะฮลีแล้วก็แสวงหาอาชีพนั้น เพื่อจุนเจือครอบครัว วะตะอัตตุฟันอะลาจารีแล้วก็พร้อมกับมีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนบ้านผู้ที่ใกล้ชิด นี่คือลักษณะของมุมินที่แท้จริง ประกอบอาชีพ เพื่อแสวงหาริสกีจากอัลลอฮ์เพื่อใครครับเพื่อครอบครัว พร้อมกันนั้นก็มีความกรุณาเมตตาต่อญาติพี่น้องด้วยใกล้ชิดด้วย แปลว่าผู้ใกล้ชิดที่ลำบาก เขามีเขาจะให้ นะครับ ยาอายามัลกิยามะวะจูฮูกัลกอมัรลายตัลบอร บุคคลเช่นนี้ วันกิยามะห์ เขาจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาในสภาพที่ใบหน้าเขามีรัศมีแสงสว่าง เหมือนกับคืน วันเพ็ญจันทร์วันเพ็ญ ว่ามันตอลบัดดุนยาฮาลาลันมุฟาคิรอน ตรงข้ามกับอีกคนหนึ่ง ที่แสวงหาสิ่งที่เป็นปัจจัยยังชีพนะครับที่ฮาลาล สิ่งที่ฮาลาลนะครับแต่ว่ามุฟาคิรอน ฮาลาลแบบว่าตะกับบดโอ้อวด เราหามาได้มาก เดี๋ยวนี้มีสื่อโซเชียล มีเงินเราหามาได้มีเงินเอามาโชว์กัน แล้วก็ถ่ายออกโซเชียลว่าฉันได้เท่านี้เท่านี้กี่แสนกี่แสน นี่คือฮาลาลันมุฟาคิรอน สิ่งนั้นฮาลาลนะครับฮาลาลแต่ว่ามุฟาคิรเอามาโอ้อวดกัน มุกาซิรอนมุรออียัน ต้องการอยากจะหาให้ได้มากๆนะครับ มุรออียัน แล้วไปโชว์ด้วย เราคิดว่าเราโชว์กันเนี่ยสังคมนี้นะครับคิดว่าเราโชว์กันเพื่อเป็นตัวอย่างว่าอาชีพนี้มันดีตอนในอิสลามนั้นไม่ใช่ อิสลามถือว่าการโชว์อย่างนั้นเนี่ยเป็นมุฟาคิร เป็นการโอ้อวด นะครับ ลากิยัลลอฮุวะฮุอะลัยกอลบาน เขาจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพของบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงโกรธกริ้ว ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ นี่คือสิ่งที่อิสลามได้วางมาตรฐานเอาไว้ เพราะฉะนั้นการแสวงหาประกอบอาชีพนั้นเราประกอบอาชีพด้วยจิตใจที่สงบ ไม่ต้องไปแบมือขอใครใช้ความพยายามของเรานะครับแล้วก็ไม่โอ้อวดใครเราได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเป็นริสกีของอัลลอฮ์ เราไม่ได้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นบีบอกมุสลิมนั้นง่ายเหลือเกิน กล่าวคำอัลฮัมดุลิลลาห์ตลอดเวลา จะได้หรือไม่ได้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์ เพราะเนื่องจากมุสลิมนั้นเชื่อว่าทุกสิ่งนั้นเป็นริสกีที่มาจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ไม่ให้อัลฮัมดุลิลลาห์ ท่านซะฮลิบนีซาด ซอฮาบะห์ท่านหนึ่ง เล่าบอกว่าอันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านรอซูลนั้นกล่าวว่า ไม่ยัตมันลีมาบัยนะลิฮยัยฮิ มีใครบ้าง ที่จะรับประกัน นะครับสิ่งที่อยู่ระหว่าง เคราทั้งสอง เคราก็คือหมายถึงหนวดแล้วก็เคราข้างล่าง ก็คือปากนั่นเองนบีบอกว่าใครบ้างที่จะรับประกันได้ ว่าอวัยวะที่อยู่ระหว่างเขาทั้งสองนั้น จะใช้ไปในสิ่งที่มันถูกต้อง พูดจาก็พูดจาที่ดีงาม นะครับว่ามาไบนะริจไล แล้วก็ อยู่ระหว่างขาทั้งสองอะไรครับอวัยวะเพศ นี่คือสิ่งที่นบีเตือนเอาไว้ เตือนบอกว่าใครบ้างที่สามารถรับประกันได้ว่าจะไม่ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไปในทางที่ฮารามอะไรบ้างหนึ่งปาก ปากนี่พูดไงก็ได้ นะครับ อย่างเมื่อคืนนี้นะครับมีผู้มา ออกสด พร้อมกับเสียงหัวเราะ ที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่เขา บรรยายแล้วก็หัวเราะด้วยก็เลยถูกประณามจากสื่อต่างๆ เขาเศร้ากันทั่วประเทศแต่นี่มานั่งแล้วหัวเราะด้วย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากคนที่ไม่รู้จักสำนึก ท่านพี่น้องครับท่านนบีกล่าวเช่นนี้ ว่าใครบ้างจะรับประกันได้ว่าจะใช้อวัยวะที่อยู่ระหว่างหนวดกับเขาก็คือปาก ให้ถูกต้องตามอิสลาม และใครบ้างรับประกันได้ว่าจะใช้สิ่งที่อยู่ระหว่าง ขาทั้งสอง ก็คืออวัยวะเพศ ถ้ารับประกันได้ อัตมานุละฮุลญันนะฉันจะประกันว่าเขารับสวรรค์อย่างแน่นอนแค่นี้แหละ พูดจาก็ต้องระมัดระวัง ก่อนพูดก็ต้องมีการนึกคิดใช้ปัญญาก่อน นะครับ รวมถึงจนกระทั่งอวัยวะเพศ จะใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องอย่า ใช้กับบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ทรงให้ฮาลาล นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะอิสลามนั้นเริ่มจากจริยธรรมที่ดีงาม ไม่ได้เริ่มจากผลประโยชน์ ว่าคนนู้นได้มากนี่ได้น้อย แต่ว่าเริ่มจากบุคคลที่มีวินัยในการใช้ชีวิต วินัยคืออะไรครับ คือหลักการที่อิสลามได้วางเอาไว้ นะครับท่านนบีสอนเราตั้งแต่เราเกิดไปจนกระทั่งเราตาย แม้กระทั่งเรารับประทานอาหารนบีก็สอนเอาไว้ทุกอย่าง ทุกอิริยาบถนบีสอนให้หมด นั่นคือจริยธรรมที่เป็นวินัยที่อิสลามได้สอนเราไว้ เพราะงั้นในปัจจุบันนี้นั้นสังคมกำลังถามหาจริยธรรมอันนี้ กำลังถามหาวินัยอันนี้ เพราะเนื่องจากว่าไม่มีการสอนกันเลย นะครับจนกระทั่งมีกฎหมายออกมาว่า ปลดยาเสพติดออกจากสิ่งต้องห้าม ก็เกิดปัญหาอะไรมากมายเกิดขึ้นมานะครับเมื่อปลดแล้วก็มีการจำหน่ายจ่ายแจกกันอย่างทั่วนะครับอย่างเปิดเผยเมื่อก่อนนี้จะเสพสักทีก็ต้องแอบเสพจะมีก็ต้องเก็บซ่อนไว้ให้ดีเพราะถ้าถูกจับแล้วก็คือโทษ แต่พอหลังจากกฎหมายออกมาแล้วเนี่ย เปิดกระเป๋าเอามาจ่ายกันเลยเอามาแบ่งกันแบ่งปันกัน เหล่านี้คือต้นเหตุก่อให้เกิดความฟิตัน คือปัญหาความยุ่งยากทั้งนั้นทั้งหมดเลยแล้วก่อให้เกิดอาชญากรรมที่นบีเรียกว่าอัลฮารอช การฆ่ากัน จะฆ่ากันตายอย่างเดือดเดือนจนกระทั่ง ข่าวการฆ่ากันตายนั้นเป็นเรื่องธรรมดา ที่เกิดขึ้นทุกวัน มีฟังทุกวัน นะแม้กระทั่งคนที่ถูกฆ่าไม่รู้ว่ามันฆ่าเพราะอะไร คนที่ไปฆ่าเขาก็ไม่รู้สาเหตุว่าฆ่าเขาเพราะอะไร นี่คืออาลามัตอย่างหนึ่งของวันกิยามะห์ เราจะต้องรู้ว่า โลกเรานั้น ใกล้จะถึงกาลประวัติศาสตร์ หมายความว่าวันกิยามะห์นั้นกำลังใกล้ตัวเข้ามา มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นตามที่นบีได้กล่าวไว้เนี่ยมากมายเหลือเกิน เป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นกันทุกวัน เราแก้ไขยังไงนะครับ วิธีแก้ไขก็คือการบอกกล่าวสอน ให้เยาวชนนั้นได้มีความสำนึกได้มีการนึกถึงว่าสิ่งที่เขาควรจะทำกับสังคมนั้นคืออะไร ไม่ใช่เอาใจตัวเอง หรือว่าคิดว่าเขามีอิสระเสรีภาพประชาธิปไตยทำอะไรก็ได้ มันไม่ใช่ สิทธิเสรีภาพนั้นย่อมมีกรอบ มีทั้งสิทธิใช้ได้และก็มีกรอบห้ามอย่าละเมิด นั่นคือสิ่งที่อิสลามได้วางเอาไว้ก็ขอฝากเป็นเตือนเป็นข้อคิดเอาไว้นะครับ วันนี้เนี่ยทางหน่วยราชการก็ ให้ชักธงครึ่งเสาเพื่อเป็นการไว้อาลัย ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับทั่วโลกแล้วครับ ผมได้ฟังข่าวเมื่อคืนนี้ที่อินเดีย ตัดรายการปกติมาเข้าสู่รายการเหตุการณ์ในเมืองไทยเรา รัสเซียก็เช่นเดียวกัน ชาวโลกนั้นโศกเศร้ากับเราด้วย เพราะงั้นเราจะแก้ไขตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้เราตกเป็นบุคคลที่อัลคอซิร ที่ขาดทุนที่อิสลามได้วางเอาไว้อักุลุกอลีฮาดะวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิลมุสลิมีนอิสตัฆฟิรูฮุฮุวัลกอฟูรุรอฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน